อ๋อมบักหอยจูบพี่น้อง เบิ่ง อืม ดูดก็บ่ขึ้นเนาะบัด
อืม
อืม
เราเราบ่กินข้าวบ่กู
อืม อืม
กูบ่กินข้าวบ่
กินแล้ว อืม บักหอยจูบบ้านเฮา อืม บ่แม่นบักหอยจูบธรรมดาเลย บักหอยขัว บ่แม่นขวาบ่ซ้ายเด้บ่แม่นเด้ บักหอยขัว ภาษาอีสานเอิ้นว่า บักหอยขัว
เออ
แปลเป็นภาษาไทยแปลว่าจังได๋ล่ะพี่พูด
ไม่รู้
เออแปลภาษาไทยเป็นนะ
มองเป็น
อืม อืม ตัวมันอ้วนอ้วน ไปโศกเอาอัน อยู่นำไหนานะพี่น้อง หน้าแล้งหน้าเกี่ยวข้าวแล้วมันก็สิ มันก็สิไปเขาง่ายอยู่ในดิน อืม ไปจำศีล โตมันแบบ
กินน้ำส้มเต็มปาก
ถึงมันที่น้อยหน่อยแต่โตมันอ้วนมาก
ออกสีเลยเจ้า ปากออกสีส้มเลยเห็นบ่
อืม
ไหน
โตเต็มเต็ม
ปากมัน
ไหน
อืม
ไปออตีจอม
บ่มีขี้พร้อม อืม
ออกสีส้มตัว
คักหลายพี่น้องเอ้ย
กิน กินน้ำส้มเนาะ
ลิ้นเป็นสีส้ม
ว่ามันเนี่ยหากินยังไงอ่ะ
สีส้มเนาะ
พี่จีคะ Do you want to eat บักหอยขม พี่ผู้ หอยขมภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะ หาให้ป้าหน่อย
ภาษาไทยเขาเรียกหอยขม
สอนภาษาอังกฤษหนูไอจี
ภาษาไทยเขาเรียกหอยขมเหรอป้า
คุณแม่บ่ได้สิได้ภาษาอังกฤษเลยจ้ะ เปิดภาษาอังกฤษเอาใน Google Translate ตอนนี้หนูไอจีเป็นเทพภาษาอังกฤษแล้ว บ่ต้องไปคิดหยังหลายพี่น้อง
จีจี
ถ้าอยากให้ลูกเฮาได้ภาษาอังกฤษอ่ะ
จริงเลย ชอบมาลาน
อ่านอ่านให้แม่แมวอ่านให้แม่แมวฟังให้
พาเขาเว้า
Periwinkle.
หืม ไอจี again
Periwinkle.
หอยขมบ่
อืม
บ่แม่นพาเขาบอกเป็น บอกเป็นประโยคเลย ประโยคได้บอกได้ก็บอกอยู่ อันใดบอกบ่ได้ส่วนมากเขาบอกบ่ได้
น่าจะหนูฟังอยู่เนี่ย
ยังไม่รู้
อืม
ถูกแล้วใช้รู้
ตัวนี้คืออ้วนแท้
อ่านถูกแล้ว
เจ๊สิได้กินแล้วบัด
รดน้ำ
อื ม ไข่เต็มท้องเลยพี่น้องเอ้ย
Mm.
เว้าเป็นคำๆเบา เว้าให้เขาหูศัพท์ ที่เหลือให้เขาไปเรียนเอาในโซเชียลเอา ไปเรียนนำครูเอา ให้เขาบ่พอเขาเว้าเขาก็ บ่ฮู้แล้วเนาะ พาเว้าแต่ภาษาอีสานสิมันก็ได้แต่ภาษาอีสานจ้ะ ขนาดเว้าพาเว้าภาษาอีสานมันยังบ่ได้ภาษาอีสานเลย ฝึกวันละคำสองคำพูดซ้ำๆพูดซ้ำๆ
ยังไม่หมดอีกเหรอ หมดแล้วไปล้างแก้ว
อืม คักหลายพี่น้องเอ้ย หน่อยๆแต่ก็เต็มอะ